นี่นางดาวไลท์อยู่นี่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 ดาวไลท์ถือกล้องนะคะ ถ่ายนางเอกนะคะเอ็นางเอกมิวสิกนะคะ คือสำรวยนะคะสำรวย
อย่าเอาหน้ายายลาเดอร์ ยิ่งอ้วนอยู่ เอาทำภาพสวยๆหน่อย
ก็นี่เด้งามแล้วงามแล้ว งามอีหลีเบ้เออเดี๋ยวมันจะงามหลายเดี๋ยวยายจอยสิเครียดสิขึงโอ้ย งามเกินหน้าเกินตายยายจอยแหม่โว้ยเนาะโอ้ยเนาะ
เดินไปตรงนู้นบางทีเดิน
มาเด้อพี่น้องมาเที่ยวกันฟาร์มเด้อ ฟาร์มอีหยังวะ
ทำเขาไอ้ไอ้
เขาไลเบอรี่เหรอ
ไรเบอรี่ของสวิต
อ๋อเขาไลเบอรี่เนาะพี่น้องพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเบิงกำลังออกออกดอกออกห่วงตัวนี้ห่วงแม่นบ่ก็เอิ้นห่วงเนาะภาษาอีสานเนาะ
จังเลย มันจะเรียกรวงภาษาอีสานเรียกห่วงสิ
เออก็ห่วงนั่นแล้ว
ห่วงก็หมุนติ้วติ้ว
รวงข้าว <laughs> รวงข้าวนะคะพี่น้องพี่น้องขานี่เลยมาเที่ยวกับยายจ่อยเนาะวันนี้ยายจ่อยไม่มาคนเดียวยายจ่อยมาสองคนเด้อพี่น้อง <laughs> ยายจ่อยมาสองคนเด้อวันนี้มาสองคนไม่มาคนเดียวเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยมา เดินออกกำลังกายกันเนาะเนาะ นี่เลยชมป่าชมเขาชมทิวชมทุ่งกันนะ
อากาศดีด้วย
เออ อากาศดีวันนี้อบอุ่นนะเนี่ยอบอุ่น เออนางเอกนางเอกเพิ่นก็อยากเข้ากองคักเนาะ <laughs> เพิ่นแล้วก็อยากเข้ากองคักเนาะเพิ่นแล้วก็ไปอีกแล้วกองอยู่บันไดเพิ่นก็ไปบันนั้น
กดแชร์กดซับสไครต์ปัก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 
พุ่นน่ะเบ้ยแม่นเสียงอีหยังล่ะบัดที่นี่ปั๊บ แล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่าน มือกล้องก็สำรวยอย่าสั่นเจ
สั่นที่ไหนแล้วไม่ได้สั่นนะเนี่ย มองไม่เห็นเชมหัวเราะแล้วก็สั่นดิตัวเองหัวเราะตัวตัวเองหัวเราะฉันก็สั่นดิตัวเองอย่าหัวเราะสิฉันตั้งสมาธิอยู่
ไม่ เออเออโอ้ตั้งสมาธิใช่ไหมโอเคโอเคโอเคค่ะ
เออแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ
พี่น้องพี่น้องขานะคะยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ยายจ่อยด้วยเนาะยายจ่อยพาเที่ยวนะคะพาเที่ยวเนาะพี่น้องขาขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด love ให้ยายจ่อยด้วยเนาะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบ๊ายบาย